ปกติเวลาที่เรารายงานเศรษฐกิจไทยก็จะพูดถึงภาพรวมของประเทศไทย ซึ่งก็จะมีหัวที่โตมากก็คือกรุงเทพและปริมณฑล GDP ก็ประมาณสัก 40% นะครับดังนั้นเรามีความหมายว่าเราอาจจะไม่ได้ไปดูครับเจาะพื้นที่ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เขาเป็นอย่างไรกันบ้าง และนี่แหละครับก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ว่าเราคิดว่าทำไมเรา The Standard เองเนี่ยน่าที่จะเดินทางนะครับไปจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะไปดูนะครับแล้วก็ไปฟังเสียงผู้ประกอบการในภูมิภาค ว่าวิธีการและกลไกในการที่เขาขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง เราก็ได้มีการจัดงานนะครับ The Secret Sauce Summit นะครับที่จังหวัดขอนแก่นครับเป็นอีเวนท์ที่ผู้ประกอบการและนักธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในอีสานเลย ก็จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา 25 นะครับพฤษภาคมนี้เองที่ขอนแก่นฮอลล์ชั้น 5 นะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับเนื้อหาในชื่อธีมนี้เลย Unleashing Hypergrowth ก็คือปลดล็อกธุรกิจเติบโตไร้ขีดจำกัด ในงานเองก็มีการพบปะนะครับกับผู้ประกอบการที่ถือว่าใหญ่และก็มีความครอบคลุมกับผู้ประกอบการ และผู้บริหารทุกกลุ่มเลย นี่เลยเจ้าภาพงานนะครับก็คือคุณเคนนครินทร์วรรณกิจไพบูลย์นะครับ CEO แล้วก็บรรณาธิการบริหารของเรา The Standard อันนี้เป็นภาพตอนที่จะปิดแล้วนะครับ ในงาน The Secret Sauce Summit ที่ขอนแก่น สรุปข้อคิดและก็สาระที่ได้จาก speaker ซึ่งวันนั้นจะมี speaker เนี่ยเกือบ 10 คนด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลัก Key Takeaway 3 ครั้งในวันนั้นต้องบอกเล่าบรรยากาศให้ฟังแบบนี้ เรื่องของเนื้อหาเข้มข้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ได้ครับคือพลังที่ทุกคนได้จากผู้ประกอบการที่ไปเข้าร่วม ทุกคนมีความมุ่งมั่นมากๆ สิ่งที่เราสัมผัสได้นอกจากองค์ความรู้ ความมุ่งมั่นคือพลังที่เราได้จากขอนแก่นแล้วก็ภาคอีสานด้วย สำหรับ Key Takeaway 3 อย่างครับ ที่เคนเขาสรุปมาดังต่อไปนี้เลย Hidden Potential ศักยภาพที่มันซ่อนอยู่ ข้อ 2 ครับ คือโอกาส opportunities มองเห็นโอกาสที่เป็นโอกาสทอง โอกาสมีเสมอถ้าเรามองเห็นนะครับ และ mindset ชุดความคิดที่ถูกต้อง อันนี้คือ Key Takeaway หลังจากที่ฟังมาทั้งวันแล้วนะครับ ทีนี้ลองไปดูกันบ้างครับว่ามีผู้ประกอบการนะครับในท้องถิ่นเนี่ยหลายหลายท่านเลยที่ขึ้นมาพูดด้วย ผมบอกแบบนี้หลายคนจะได้ยินชื่อจังหวัดขอนแก่นแต่อาจจะไม่ทราบนะครับว่าคนไทยจะไม่ค่อยรู้ พื้นที่ไหนอะที่มี GDP ใหญ่ชัดเจนที่สุดเลยกรุงเทพมหานคร บวกปริมณฑลนี้ไม่ต้องพูดถึงรวมกันเกือบ 40% ของประเทศ หลังจากนั้นคือจังหวัดอะไรครับ ระยอง จากนั้นถ้ามาดูถ้าถามว่าแล้วขอนแก่นอันดับที่เท่าไหร่ขอนแก่นอยู่อันดับที่ 12 นะครับ GDP โดยประมาณแค่ 1.3% นะครับของเศรษฐกิจทั้งประเทศ ด้านหนึ่งอาจจะยังไม่ใหญ่ แต่อีกด้านหนึ่งคือ upside เยอะมหาศาล ถ้าสามารถปลดล็อกโอกาสเหล่านั้นได้ ท่านแรกเลยนะครับก็คือคุณสุรเดชทวีแสงสกุลชัยนะครับท่านนี้ก็รู้จักกันในนามเฮียจริงนะครับก็อยู่ที่พื้นที่เลยนะครับท่านเป็นประธานและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมือง KKTT ที่เล่าถึงจุดเริ่มต้นของขอนแก่นพัฒนาเมือง ผมเคยเจอท่านเมื่อประมาณสัก 6 ปีที่แล้ว ท่านทำให้ผมรู้นะครับว่าเศรษฐกิจสามารถเติบโตได้โดยที่ไม่ต้องรอแค่การพึ่งพิงรัฐบาลกลาง ท่านบอกแบบนี้ทำไมเราซึ่งเป็นจังหวัดที่มีความแข็งแกร่งเดินหน้าด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ถามว่าขอนแก่นพัฒนาเมืองมีที่มาจากอะไร ท่านบอกแบบนี้ความสิ้นหวังในการจัดสรรงบประมาณ พูดง่ายๆจัดสรรมาปั๊บท้ายที่สุดจังหวัดใหญ่ได้ก่อน จังหวัดเล็กที่ควรที่จะมีการพัฒนาก็ไม่ค่อยได้นะครับไปขอที่ใดก็จะบอกว่ามีอยู่เท่านั้น ซึ่งท่านถือบอกว่าเป็น pain point ที่ไม่สามารถแก้ไขด้วยวิธีเดิม คือพึ่งรัฐบาลกลางแล้วรอเขาไม่ใช่ครับแล้วคิดว่าก็เอาเมืองมาพัฒนาเป็นสินค้าดีไหม เป็นวิธีใหม่ที่จะมาแก้ pain point เรื่องความเหลื่อมล้ำและความยากจน ก็เลยเกิดขอนแก่นโมเดลครับใช้อะไรบ้าง ใช้กลไก Capital Market ครับตลาดทุน บริษัทจำกัดของท้องถิ่นเนี่ยขึ้นมา ก็คือบริษัทขอนแก่น Transit System จำกัด KKTS ดำเนินการพัฒนาที่ดินและรถไฟฟ้าเป็นวงจรธุรกิจ เอาเข้ามาเข้าตลาดหลักทรัพย์ ระดมเงินทุน เอาเงินที่ใช้มาในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในขอนแก่น เฟสแรกจะเป็นการสร้างนะครับก็คือที่บึงแก่นนครก่อนที่ 4 กิโลเมตร จากนั้นจะขยายเป็น 20 กว่ากิโลเมตร เงินทุนไม่ต้องพึ่งทางรัฐบาลกลางนะครับ เขามีกลไกของเขาเองว่าจะทำอย่างไร ต้องลองไปฟังดู KKTT ประมาณการออกมาว่าการพัฒนาเมืองขอนแก่น 1 จังหวัดนะครับจะทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นถึง 17% เศรษฐกิจจะโตขึ้น 1.5 เท่า ตอนนี้ GDP per capita ขอนแก่นเนี่ยอยู่ประมาณสัก 60-70% นะครับของ GDP per capita คนในประเทศ 7,500 ดอลลาร์ ถ้าลองคำนวณดู ถ้าเกิดโมเดลนี้สำเร็จใน 10 ปี จะสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ 850,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับ ทีนี้ครับมาอีกท่านหนึ่งกันบ้าง คุณนิชการพัฒนพีระเดชท่านนี้เป็นทายาทรุ่นที่ 3 นะครับของบริษัทแฟรี่วราสิรินะครับซึ่งเป็นเจ้าของห้างแฟรี่พลาซ่าอยู่คู่กับขอนแก่นมายาวนานมาก เธอสรุปมาอย่างนี้การรับช่วงต่อธุรกิจที่บ้านเธอเป็น gen 3เนอะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับตัวเธอเองหรอกครับ มีคนในครอบครัว support อยู่ข้างหลัง แต่พอเข้ามาแล้ว หัวใจสำคัญ 4 ประการที่ต้องระลึกเอาไว้ครับ 1. ตั้งใจมีเป้าหมาย 2. รู้และเข้าใจ business model 3. การบริการและเลือกใช้คน 4. เข้าใจแก่นของธุรกิจ ก็สอดรับกับคำว่าขอนแก่นนี่แหละครับนะครับมาอีกด้านหนึ่งกันบ้าง แหบริษัทอีกหนึ่งชื่อบริษัทหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าใหญ่อันดับที่ 1 ของโลกเลย คือธุรกิจแหอวนนะครับจาก local สู่ global เป็นอันดับที่ 1 ของโลกอันนี้เฮียกิมนะครับก็มีการต่อยอดธุรกิจสู่การผลิตขนแปรงสีฟันของแบรนด์ชั้นนำเป็นเรื่องเล็กๆนะครับมีใครไม่ใช้แปรงสีฟันบ้างล่ะครับและถ้าเราออกไปเป็นอันดับหนึ่งและแหอวนชื่อบริษัทแหอวนก็เริ่มจากแหอวนแต่ขยายก็ในเมื่อธุรกิจตั้งต้นมันเหมือนกันน่ะก็มาทำเป็นแปรงสีฟันสิครับก็ขายไปคุณประเด็นเสรีโยธินนะครับเป็นผู้อำนวยการสายการตลาดบริษัทขอนแก่นแหอวน พูดถึงสูตรลับความสำเร็จบนเวทีนะครับ The Secret Sauce Summit นะครับพร้อมย้ำบอกว่าการยากกว่าการเป็นแชมป์คือตอนนี้เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับคือการรักษาแชมป์เอาไว้นะครับ หลักๆเลยนะครับที่ทางด้านคุณบดินทร์บอก 1. Lifelong learning ตามให้ทันความต้องการลูกค้า 2. Innovation สร้างนวัตกรรม ลดต้นทุนเพิ่มคุณภาพ และ 3 ครับคือ think ahead พร้อมรับมือทุกความเปลี่ยนแปลงนะครับผู้ใหญ่ในเจเนอเรชันที่ 1 ได้สอนเอาไว้ว่า ต้องเรียนรู้จวบจนวันตาย เรียนไม่มีวันหยุด ในทุกความท้าทายต้องมีคำตอบเสมอ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ปัญหามันจะเกิดขึ้น มีให้เห็นมามากมายแล้วนะครับ ต่อให้เป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลก ก็ล้มตายไป เพราะความต้องการต้องเพราะว่าตามความต้องการผู้บริโภคนั้นไม่ทัน ในเวทีวันนั้นนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย คนในวันนั้นที่น่าประทับใจมากคือตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ 1,700 คนยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ที่เดิมเพราะว่าสามารถที่จะตรึงทุกคนได้ไม่ใช่แค่ด้วยองค์ความรู้แต่ด้วยใจนะครับเพราะเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพที่สูงมากและคนทุกคนที่มารู้ครับว่าจังหวัดนี้ศักยภาพเยอะแต่ใช้วิธีเดิมๆคือรอครับ
ค่ะ
รัฐบาลกลางจัดสรรงบประมาณมา ไม่เคยได้ครับ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างก็จะคิดว่าเอาเมืองใหญ่
อืม
โฟกัสจุดใหญ่ก่อนก็เข้าใจอย่างกรุงเทพมหานครต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าหลายคนบอกว่าทำไมลงงบประมาณเยอะเพราะไม่ใช่แค่กรุงเทพอยู่แล้วครับคน77จังหวัดมาอยู่ที่นี่หมดเลยกระจุกตัวอยู่ที่เดียวแต่ถ้าเกิดว่าแต่ละพื้นที่ถูกพัฒนาไปจะดีขนาดไหนในเวทีผมเป็น speaker เวทีสุดท้ายเลยพูดถึงหนึ่งเมืองที่ไม่รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกลางเลยเพราะรัฐบาลกลางไม่ชอบแต่สามารถที่จะเติบโตขึ้นมาเหนือกว่าเมืองหลวงได้บาร์เซโลนาสเปนครับ
อืม
สู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
และเติบโตได้
อือฮึ
ก็เลยบอกว่าหลายเมืองเขาสามารถทำได้ขอนแก่นและอีกหลายจังหวัดบ้านเราก็ทำได้เหมือนกัน
ค่ะน่าสนใจนะคะโดยเฉพาะนักธุรกิจแล้วก็ที่สำคัญงานในวันนั้นเข้าใจว่ามีผู้ประกอบการไม่ใช่แค่พื้นที่ภาคอีสานเท่านั้นมีจากฝั่งลาวด้วยแล้วก็
อ๋อโอ้โหหลายท่านเลยหลายท่านเลยผมมาจากสปป.
กรุงใช่ไหมคะ
ลาวครับติดตาม The Standard และ The Standard World
แล้ว พูดไทย พูดไทยชัดด้วย
พูดไทยได้ด้วยพูดไทยได้ด้วย
ค่ะแล้วก็มีจากกรุงเทพมหานครบินไปก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจริงๆคุยกับทีมเสมอเลยว่าคนไทยเนี่ยกระหายความรู้มากเลยนะแล้วก็
ใช่
The Secret Sauce ตั้งแต่ปีที่แล้วยันที่จากกรุงเทพมหานครก็คนเยอะมากนะคะปีนี้ที่ขอนแก่นนะคะก็ถือว่า 1,700 คนเยอะมากๆจริงๆนะคะส่วนใครบอกว่าไม่ได้ซื้อบัตรไปดูนะคะอยากดูย้อนหลังได้ไหมได้นะคะพอดีถามทีมมาบอกว่ามี rerun ticket นะคะ990 บาทจำหน่ายวันนี้ถึง1ธันวาคมนะคะแล้วก็ดูย้อนหลังได้6เดือนเต็มตั้งแต่วันที่2มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนี้นะคะเก็บครบทุกกลยุทธ์นะคะไปฟังพี่วิทย์ย้อนหลังก็ได้นะคะพี่วิทย์เกริ่นมาให้นิดนึงแล้วหรือแม้แต่ในด้านอื่นๆที่อยากจะฟังผู้ประกอบการแบบครบถ้วนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเมื่อสักครู่เราเก็บ Key Takeaway มาให้คุณผู้ชมนั่นเองซึ่งจริงๆก็เป็นความตั้งใจของเคนเนาะที่เขาพูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเขาอยากจะลงพื้นที่ตามจังหวัดต่างๆแต่ว่าปีนี้เข้าใจว่าอาจจะไม่ได้มีในภูมิภาคอื่นแล้วนะคะปีหน้าเดี๋ยวว่ากันนะคะสำหรับใครที่รอติดตามก็ติดตามพวกเราได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแบ่งปันเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ
ครับ นะครับแล้วก็สำคัญมากๆวันนั้นผมฟังจบผมบอกแบบนี้ครับ สำคัญมากๆอยากให้คนกรุงเทพและพื้นที่ได้ยินเสียงคนในพื้นที่ด้วย
อืม อืม
บอกว่าผู้บริหารที่เก่งขนาดนี้เอามาพูดให้กรุงเทพได้ฟัง
อืม
แล้วก็เราแลกเปลี่ยนเพราะประเทศไทยไม่ใช่แค่พื้นที่เดียวนะครับ
อือหือ
ประเทศไทยทุกคนมีศักยภาพแต่ต้อง unleash พร้อมๆกันไปทั้งประเทศครับ
จริงๆขอเสริมนิดนึงจริงๆมีหน่วยงานหนึ่งพอดีมีโอกาสร่วมงานหลายครั้งก็คือแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทย ทุกปีเขาจะจัดเนี่ยเขาจะจัดตามพื้นที่เสมอนะ
อ๋อ
คือเขาจะไม่ได้จัดเวลาซิมโพเซียมเนี่ยเฉพาะในกรุงเทพมหานครคือปีที่แล้วก็ไปขอนแก่นอีสานนะปีนี้ไปภาคใต้กับเขาก็เลยมองว่าก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจว่าหน่วยงานภาครัฐหรือแม้แต่อย่างภาคเอกชนแล้วก็สื่อก็สามารถที่จะลงพื้นที่เพื่อไป
อ๋อ ครับ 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 อืม
ปลดล็อกศักยภาพของคนในพื้นที่ได้ด้วยเหมือนกันเนาะเฮียเนาะ
ครับ โตแต่หัว
อืม
ไม่ไปไหนนะครับลองดูประเทศอื่นต้องโตกระจายประเทศจึงจะสามารถไปได้ทุกจังหวัดมี
อืม อ่าฮะ
upside เยอะมากแค่เราไปโฟกัสจังหวัดที่แทบไม่มี
อืม
upside แล้วแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ